และตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่กันที่สวนสวัสดีครับผมทุ่งดอกเสี้ยนฝรั่งที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ ฮัลโหลลลิน
สวัสดีค่ะพี่แม็ก
วันนี้เรามีจะออกกองกันนะ3คนอย่าลืมนัดนะ
โอ้ยเกือบลืมไปเลย
ครับวันนี้มันมีที่สวยๆงามๆมุมถ่ายรูปสวยๆจะพาคุณผู้ชมไปเดี๋ยวแนะนำให้คุณผู้ชมกัน
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน แล้วตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่กันที่สวนสวัสดีครับผมทุ่งดอกเสี้ยนฝรั่งที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับสังเกตเลยว่ารอบๆตัวแม็กเนี่ยจะเห็นดอกเสี้ยนฝรั่งขึ้นบานสวยเต็มไปหมดเลยนะครับสามารถที่จะหามุมถ่ายรูปได้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหามุมถ่ายรูปเก๋ๆนะครับสามารถมาที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็ปักหมุดพิกัดแล้วก็มาที่สวนสวัสดีแห่งนี้ได้เลยก็จะเห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยครับ
และองค์ความรู้ของดอกเสี้ยนฝรั่งนั่นก็คือ นอกจากเสี้ยนฝรั่งเราจะปลูกเพื่อความสวยงามแล้วเสี้ยนฝรั่งยังมีประโยชน์ในการรักษาด้วยครับ เพราะว่าเสี้ยนฝรั่งจะมีเมล็ดเล็กๆครับซึ่งเมล็ดของเขาจะมีคุณประโยชน์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นสรรพคุณในการบำรุงเลือด และตลอดจนในส่วนของเมล็ดของเขายังบำรุงร่างกายและให้พลังงานครับแถมยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยครับ เมื่อกี้เราพูดประโยชน์ทางด้านเมล็ดแล้วนะครับเราจะพูดถึงประโยชน์ทางด้านใบของเขาครับใบของเขาครับช่วยบำรุงเสมหะให้เป็นปกติครับนอกจากนี้แล้วครับในส่วนของทั้งต้นจะมีรสร้อนนะครับจะช่วยแก้อาการปวดท้องให้หายอีกด้วยครับผม
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่อีกจุดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือสวนเนเธอร์แลนด์ค่ะ
มา
สวยไม่แพ้สวนสวัสดีเมื่อกี้ที่พี่แม็กอยู่เลยนะคะ
ครับผมซึ่งลลินพี่ขอถามหน่อยสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอีดอกที่เขาเรียกว่า spider flower เนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่า spider flower
ก็เพราะว่าดอกเสี้ยนฝรั่งเนี่ยนะคะเขามีเกสรตัวผู้ที่ยื่นออกมาคล้ายกับขาแมงมุมค่ะ
ครับ ตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เลยที่ยื่นออกมา
ใช่ เราก็เลยเรียกว่า spider flower ค่ะแล้วพี่แม็กรู้ไหมคะว่าเขามีถิ่นกำเนิดมาจากที่ไหน
รู้ อ๋อต้องไม่รู้ต้องไม่รู้โอเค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 
ไม่รู้สิ ไม่รู้นะโอเคนะคะพี่แม็กไม่รู้นะ
โอเค
ถิ่นกำเนิดของเสี้ยนฝรั่งหรือว่า spider flower นะคะมาจากหมู่เกาะเวสต์อินดีค่ะหรือทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิลและอาร์เจนตินาค่ะ
ครับ โอ้ยข้อมูลแน่นมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะแล้วก็เจ้าดอกพวกนี้เนี่ยเขามีความทนทานสูงมากนะครับทั้ง ทนแดดแล้วก็ทนฝนด้วยแล้วก็อยู่ในที่กลางแจ้งได้ดีมากนะครับเพราะว่าเจ้าพวกนี้เขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำเยอะมากก็ได้นะสามารถปลูกในดินร่วนดินทรายก็ได้เหมือนกันนะครับคือ
ความทนนี่ต้องให้เขาเลย
ใช่ยกความทนให้เขาเลยนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดด้วยก็คือพวกนี้ที่ปลูกไปแล้วก็สามารถเก็บเมล็ดแล้วก็มาเพาะต่อได้นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นความโดดเด่นของเขา และสุดท้ายครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนครับเรามีช่วงกิจกรรมตอบคำถามสนุกๆที่จะมาแจกรางวัลให้คุณผู้ชมด้วยครับพี่ดิวแต่พี่ดิวกับลลินห้ามเล่นอันนี้เราเป็นสำหรับคุณผู้ชม
โอเคได้ โอ้ยเสียดายจัง
ไม่ได้เล่นแล้ว
คำถามนะครับก็มีอยู่ว่าดอกเสี้ยนฝรั่งคล้ายสัตว์ชนิดใดนะครับ
เมื่อกี้เราพูดกันไปอยู่เนาะ
ใช่ใครดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยรับรองตอบได้แน่นอนแล้วก็จะได้รางวัลไป5รางวัลสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับเราจะสุ่มแจกของรางวัลไปให้ถึงมือคุณผู้ชมเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วย
ตอบได้แน่นอนค่ะต้องครับ ถึงหน้าบ้านเลย
ใช่ครับผม
และสำหรับวันนี้
เยี่ยม
เอาต่อตรงนี้เลยได้ไหม 1 2 3และสำหรับวันนี้นะคะเราทั้ง3ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าเราจะพาไปชมอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และฝากไว้ด้วยนะครับในช่วงเดือนกันยาเนี่ยปักหมุดล่วงหน้าไว้เลยที่สวนพงบุปผาเรามีทุ่งดอกเสี้ยนฝรั่งเนี่ยเป็นสีพาสเทลสวยงามเลยนะครับฝากไว้ด้วยปักหมุดไว้ล่วงหน้าอย่าลืมนะ